สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ ผมมีเหรียญหลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เกจิดังเมืองลพบุรีนะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหันข้างออกที่ขอนแก่นนะครับ หลวงพ่อเป็นพระที่มีเมตตาสูงอยู่แล้วนะ รุ่นนี้นะครับ ออกให้ วัดดงกลางที่ขอนแก่นนะครับฉลองศาลาการเปรียญนะครับ ปี 16 ปีลึกนะ ยุคปี 1 กว่า องค์นี้จะเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สภาพสวย เปิดไว้ 250 นะครับนี่250 บาทรวมส่งนะครับ สภาพแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะ หลวงปู่คำมีนะครับ เป็นพิมพ์หันข้างหลวงพ่อนะครับดูรายละเอียด คมชัดนะครับ นี่ล่องตาแบบนี้นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือคำว่าหลวงปู่คำมีเป็นเส้นคมๆเลยนะครับ ผิวพรรณได้อายุนะ ยุคปี 1 กว่าแบบนี้นะครับ ผิวชอบเป็นแบบนี้นะครับ รมดำแบบนี้ ตกค่าพระแค่ 200 ค่าจัดส่ง 50 นะครับ ใครสนใจก็ add ID ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ หลวงปู่คำมีมีเหลืออีกเหรียญหนึ่ง นะครับ องค์นี้ก็เมตตาออกให้วัดบางลี่นะครับ ปี 21 นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ไข่ องค์นี้ก็ 250 รวมส่งนะครับ สภาพสวยนะครับ สวยเดิมเลย สร้างศาลาสวดอภิธรรมนะครับ ลพบุรี นี่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ของหลวงพ่อนะ หน้าแก่นะครับ ดูรายละเอียดแบบนี้นะ รอยเหี่ยวย่นเส้นหน้าผาก นะครับ ผิวเดิมๆนะครับ คมชัดเลย นี่อายุพระ 47 ปีนะครับ แบ่ง 250 เหมือนกันนะครับ ราคารวมส่งรับประกันแท้นะครับ หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ แล้วก็มีเหรียญพระร่วงนะครับ พระเครื่องกรุงเทพมหานครนะครับ สภาพน่ารัก แล้วเป็นเหรียญปีลึกของกรุงเทพด้วยนะครับ พระร่วงหลวงพ่อชวาวดี วัดทุ่งลานนานะครับ ออกในงานผูกพันธสีมาปี 14 นะครับ งานใหญ่พิธีใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีร่วมปลุกเสกนะครับ สายพระร่วงนะเผื่อใครสนใจนะครับ องค์นี้รมดำนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ สภาพน่ารักนะครับ ได้หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกให้ด้วยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 200 นะครับ ราคารวมส่งนะ เราดูลายเส้นเม็ดพระศกแบบนี้นะ เห็นไหมผิวยุคปี 1 กว่านะครับ นี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระร่วงใหญ่เลยนะครับ ถ้าเทียบ กับเหรียญ นะครับ เหรียญกลมหลวงปู่คำมีว่าใหญ่แล้วนะ พระร่วงนี้ใหญ่กว่านะครับ พระร่วงแบ่งแค่ 200 บาทรวมส่งนะครับ ปี 14องค์ตามในคลิปเลยนะครับ ข้างๆนี้จะมีตะไบเก็บงานด้วยนะครับมาลักษณะการตะไบ นะครับ พระเครื่องกรุงเทพนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้น่าเก็บนะครับ ปีลึกนะครับ แล้วก็มี พระร่วงลางปืนนะครับ สร้างพระถวายพ่อของแผ่นดินปี 50 พิธีใหญ่ องค์นี้เลี่ยมพร้อมใช้นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับปลุกเสกโดยเกจิ 99 รูปนะครับในปี 50 นะครับถวายพ่อของแผ่นดินนะครับรัชกาลที่ 9 ในปี 50 นะครับนี่เนื้อทองแดงมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับเผื่อใครอยากได้เป็นสิริมงคลต่อชีวิตนะครับแก่ตัวเองแบบนี้นะบูชาติดตัวได้นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเลี่ยมกันน้ำนะครับเลี่ยมสวยด้วยนะครับนี่ค่าเลี่ยมก็เป็นร้อยแล้วนะองค์นี้แบ่งแค่200รวมส่งนะครับ ด้านหลังจะมีข้อความ สร้างพระถวายพ่อของแผ่นดินนะครับเห็นไหมตรงรางปืนจะมีข้อความคมๆเลยนะครับทองแดงผิวไฟ แบ่ง200 บาทรวมส่งนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มีพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณองค์นี้จะเป็นเหรียญหยดน้ำนั่งยองสภาพสวยนะ ไม่มีปีพศกำกับน่าจะยุคปี3กว่านะ36 37ประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อคูณแบ่ง150นะครับ รับประกันแท้นะครับ150 บาทรวมส่ง นะครับเนื้อทองแดงสวยเดิมเทพเจ้าด่านขุนทดนะครับนี่ผิวพรรณนะครับ ได้เดิมเลย วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ สายหลวงพ่อคูณนะครับแบ่งแค่150รวมส่งนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากนะครับปี36เหรียญกลมเนื้ออัปปากาต่อโค้ดนะครับศิษย์สร้างถวาย แกะพิมพ์สวยงามนะรุ่นนี้นะครับเนื้ออัปปากานะครับดูพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อคมชัดเลยเมตตาเส้นหน้าผากแบบนี้นะหลวงปู่ม่นนี่เปิดไว้170นะครับ สายชลบุรีวัดเนินตามากนะครับ อายุครบ83พรรษานะครับศิษย์สร้างถวายบูชาพระคุณ แบ่งแค่170รวมส่งต่อโค้ดชัดเจนที่สังคตินะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับหยดน้ำ สิงห์ยี่หอปี36เนื้อทองแดงรมดำ260นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ปี36สายลำปางนะครับแบ่ง260นะครับ นี่แล้วก็มี พระพุทธสุริโยไทยปี34รุ่นนี้พิธีใหญ่นะครับเป็นหลังตราสกเนื้อทองแดงนะครับสภาพสวยเดิมองค์นี้200 บาทรวมส่งนะครับองค์นี้มีกล่องนะมีกล่องเดิม นะครับแล้วปลุกเสกใหญ่มากๆนะครับในปี34เกจิดังมาเพียบหลวงพ่อคูณแบบนี้ก็มานะครับหลวงพ่อแพรหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญหลวงปู่สิมพุทธาจาโรแบบนี้นะครับแบ่ง200นะครับพระพุทธสุริโยไทยนะครับปี 4 องค์ตามในคลิปเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะ เดี๋ยวทยอยลงพระแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ